แกไม่ได้ไปนัดบอร์ดเหรอ
แม่คะ ยังไงหนูก็จะอยู่กับไอซ์ค่ะ
คนนี้ไม่ได้นะ เชื่อแม่ แกต้องเสียใจแน่นอน
เบาๆหน่อยสิ อยากได้อีกเหรอ
ไม่ให้เหรอ
ฉันก็แค่กลัวว่าไดจะกลับมา
ไดเขาไม่มาหรอก ตอนบ่ายเขามีธุระกับที่บ้าน
นี่คือคนนัดบอร์ดของแกเหรอ โดดเด่นมากเลยนะ
กลิ่นหอมมากเลยอะมือของเขาเย็นชา แม้ว่าฉันจะเปียกโชกไปด้วยความเศร้า แต่ก็ยังรู้สึกได้
ที่รัก ทำไมเพิ่งรับโทรศัพท์ล่ะ เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า
จะเป็นอะไรล่ะที่รัก ฉันมาซื้อน้ำยาซักผ้า พอดีว่ามันหมด
โอเค ที่รัก ตู้เย็นน่ะว่างมากเลยนะ ซื้อขนมกับเครื่องดื่มมาด้วยนะ ที่รัก ทำไมไม่พูดล่ะ งั้นเขาขอตัวไปนอนก่อนนะ วันนี้เหนื่อยมากเลยอ่ะ
ในเมื่อพวกคุณสองคนอยากให้ฉันรู้ เดี๋ยวฉันจะจัดการให้เอง ฉันจะชำระทั้งภายในและภายนอก ล้างความสัมพันธ์นี้ให้สะอาด
ได เมื่อคืนเธอได้ซักผ้าหรือเปล่าอ่ะ
ฉันไม่ได้ซักผ้าหรอก จริงๆแล้วงานบ้านทั้งหมดเนี้ยไอซ์เป็นคนทำอะ
คุณแพทครับ คุณแพทรู้มาอะไรไหมครับ ตอนนี้บริษัทดอยแม่สลองสื่อสังคมออนไลน์เนี่ยรับผลิตโฆษณาด้วยนะครับ การันตียอดวิวที่หนึ่งล้านวิว เริ่มต้นแค่หกหมื่นบาทเองครับ
แล้วผลิตโฆษณาแบบถึงว่าไง
ฉันว่าผู้ชายคนนั้นน่ะดูดีกว่าไอซ์อีกนะ
แล้วนักแสดงพวกนี้ไม่ได้เล่นนะ ไดเหรอ
ใช่แล้วค่ะ คุณแพทรู้จักเธอด้วยเหรอคะ เธอเป็นพนักงานดีเด่น คุณแพทแอบชอบเธอเหรอคะ แต่ไดมีแฟนมาหลายปีแล้ว แฟนเธอรวยมาก เร็วๆนี้ก็ใกล้จะแต่งงานกันแล้วด้วย คุณแพทดู
หัวหน้าเรียกฉันมามีอะไรหรือเปล่าคะ
ไดมานี่ นี่ค่ะสัญญา ส่วนเรื่องสัญญาก็คุยกับไดได้เลยนะคะ
อืม
นี่คุณ
อืม
เราสองคนสามารถนัดบอกกันที่นี่ได้ใช่ไหมคะ
นี่คุณ เรื่องที่คุณโทรมาหมายความว่าไง
ก็แฟนคุณนอกใจคุณไง
นี่ ผมจะบอกอะไรคุณให้นะ ผมแค่เล่นๆกับคุณ ถ้าคุณคิดจะกุเรื่องไร้สาระขึ้นมาอีก ผมฆ่าคุณแน่
นี่ไอ้ ไอ้
ได ไดอยู่ไหนได
โอ๊ย นี่คุณตบฉันทำไมอ่ะ
ดูสิ่งที่คุณทำสิ
ฉันไม่ได้ทำนะ
ที่ผ่านมาฉันมีแต่ความรัก ต่อจากนี้ฉันต้องเผชิญกับชีวิตใหม่ มองไปข้างหน้าอย่างกล้าหาญเพื่อเริ่มต้นใหม่ ปล่อยให้อนาคตเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์ การพิจารณาของฉันอาจจะใช้เวลานานหน่อยนะ
ต่อให้นานแค่ไหน ก็ไม่นานเท่าชีวิตหลังแต่งงานของเราสองคนหรอกครับ